ความซนของพี่กับน้อง ฉีดน้ำเข้าออฟฟิศด้วยนะเนี่ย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 น้ำตรงแถวใบบุญตรงเก้าอี้ขาวเนี่ยนอง เป็นเส้นเลย เก้าอี้กระเช้านี่ก็เปียกน้ำอ่ะแล้วก็ น่าจะเล่นอยู่นานเนี่ยเพราะว่า น่าจะร่วมสิบกว่าสิบกว่านาทีได้ เพราะน้ำมันเจิ่งมากแล้วก็นองไปทั่ว ไม่รู้จะถ่ายติดตอนที่ปลาเข้ามาทำหน้ายักษ์ตวาดพวกเด็กหรือเปล่านะ เพราะจริงๆก็ถือว่าโชคดีไม่ ตอนนี้ไอ้ ป้าคิดว่ามันฉีดฉีดน้ำเข้าตรงหน้าต่างแน่นะเพราะมันไอ้ตัว คอมพิวเตอร์เปียกอะไรเปียกหมดเลยเนี่ย น่าจะมีฉีดเข้ามาได้อยู่แหละ ป้าเข้ามารู้สึกตอนบ่าย บ่ายสองสิบ หรือยี่สิบนาทีเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเจอ เจอยักษ์ เจอคุณปู่เป็นยักษ์ ปู่ทวดเป็นยักษ์มาตี ยังดีนะเปิดน้ำไม่แรง ถ้าแรงกว่านี้เนี่ยโอ้สาหัส นี่ยังไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวอันต่อไปจะลองทำเป็นสปีดให้มันเร็วขึ้นนะ เผื่อลองดูว่ามันมีอะไรบ้าง